สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ อยู่กับช่องเสียตันน้ำซิ่งนะครับ คลิปนี้พามาดูใครนี่ นี่ครับป๋าตุงครับ ขับรถไถเองแล้วครับนี่ นี่ครับมาดูฝีมือป๋าตุงกันหน่อยครับ เพิ่งเคยเคยเห็น
เฮ้ยต่อยกันไหม ต่อยกันไหม
<laughs> เพิ่งเคยเห็นป๋าตุงขับรถไถเองครับนี่ครับ เก็บงานนะครับมาเก็บงาน กับรถไถ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด นี่ครับ และกองใหญ่ๆนี่จะทำยังไงมัน
แล้วมาแล้ว
พอแล้วบอกโอ้โห
ดูดันบาน
ฮะ เอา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  หยอกเด็กแล้วครับป๋าตุง <laughs> เอาเอา <laughs> โอ้เสร็จแล้วครับนี่ อันนี้ดันไม่ได้ว่ามันเปียก เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลังครับ
ไปกันไหม กลับบ้าน
โอเคครับกลับบ้านแล้วครับนี่ อ๋อ น้ำแม็ก ไปโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แหละ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเสียตันน้ำซิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ